คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดร.จิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ สัญญาณเตือนอะไรบ้างคะที่จะบ่งชี้ว่าเรานั้นเกิดอาการคิดมากขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ จะชวนคุณผู้ฟังค่ะสำรวจตัวเองหรือสังเกตตัวเองค่ะว่าอาการคิดมากสามารถเกิดจากลักษณะใดได้บ้าง และมีสัญญาณเตือนใดบ้างนะคะ ที่จะเป็นตัวที่จะบอกเราค่ะ เริ่มต้นนะคะ แบบแรกเลยคือเรานั้นมีการคิดซ้ำๆในแบบเดิมๆค่ะ มีแพทเทิร์นเดิมๆอยู่ตลอดเวลา ทำให้เรารู้สึกเกิดความกังวลใจ หรือเกิดความกลัวค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราคิดนั้นมันจะวนไปวนมาวนไปวนมา คิดแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจค่ะ คิดแล้วก็รู้สึกเป็นกังวลค่ะ อย่างเช่นนะคะ เราอาจจะมีอาการไม่สบายขึ้นมาค่ะ บางคนอาจจะมีโรคประจำตัวนะคะ ซึ่งเราก็ไม่อยากเป็นโรคนี้ เช่น บางคนอาจจะเป็นเบาหวาน บางคนอาจจะเป็นหัวใจอยู่ ซึ่งความคิดค่ะที่เราจะย้ำตัวเองว่า เฮ้ย เราเป็นโรคนี้เนี่ย อีกไม่นานนะ เดี๋ยวเราจะต้องแย่แน่เลย สุขภาพเราต้องทรุดโทรมแน่เลย เราต้องเป็นภาระกับคนอื่นแน่เลย ลูกหลานจะต้องมาดูแลเรา เราจะต้องเสียเงินมาก แล้วก็ลูกหลานจะต้องมารับผิดชอบชีวิตเรา มันแย่จัง คิดแบบนี้ค่ะ คนที่คิดแบบนี้เขาจะคิดทุกๆวัน คิดทุกๆวัน ทำให้รู้สึกยิ่งคิดยิ่งเศร้า ยิ่งคิดยิ่งรู้สึกเป็นภาระนะคะ อย่างที่สองค่ะ คิดไม่พอแล้วจะมีการจินตนาการด้วยค่ะ เรียกว่ามโนค่ะ สร้างภาพในด้านลบมากๆ สร้างภาพต่อเนื่องนะคะ ไปมากกว่าเดิม แค่สิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ย กังวลไม่พอค่ะ แต่จะยิ่งเหมือนกับมโนในภาพแย่ๆ ให้เกิดมากขึ้นค่ะ วันนี้ฉันเป็นเบาหวานมาแล้ว เนี่ย แล้วตอนช่วงนี้ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเลย สงสัยต่อไปมันจะต้องเป็นหัวใจหรือเปล่า ถ้าเป็นหัวใจแล้วเนี่ยอีกไม่นานฉันจะต้องเป็นเส้นเลือดในสมองอุดตันแน่เลย แล้วอีกไม่นานเนี่ย ฉันจะมีอาการของการที่เส้นเลือดในสมองแตกไหมเนี่ย และความดันของฉันมันจะมีความดันขึ้นสูงไหมเนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้ออกไปข้างนอก ฉันจะมีอาการวูบได้ง่ายไหมเนี่ย บางคนค่ะจะเป็นการจินตนาการสร้างภาพตัวเองในด้านลบนะคะ จากสิ่งที่เป็นอยู่ค่ะ แทนที่จะดูว่าสิ่งที่เป็นเราจะหาทางออกได้ยังไง เราจะช่วยเหลือตัวเองได้ยังไงเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ กลับกลายเป็นว่าจุดเริ่มต้นของอาการที่เป็นของอาการที่แย่นั้น กลับกลายเป็นเราหาค่ะ เรื่องราวต่างๆ เพื่อจะซ้ำ เพื่อจะย้ำ เพื่อจะทำให้ตัวเองรู้สึกแย่มากขึ้น ทั้งที่วันนี้ยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ วันนี้ทะเลาะกันกับคนที่เรารัก อาจจะเป็นพ่อแม่ของเรา อาจจะเป็นคู่รักของเราค่ะ แต่ตอนนี้เราคิดไปถึงอนาคตแล้วค่ะ ขณะนี้นะ ยังทะเลาะกันแบบนี้เลย เพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นาน ยังต้องเป็นแบบนี้เลย ไม่นานหรอก เราเองคงจะต้องนะคะ เลิกราแน่เลย สงสัยคราวหน้ามันจะต้องมีเรื่องที่เราจะต้อง มานั่งทะเลาะกันมากกว่านี้ มีปัญหามากกว่านี้ ปัญหาแค่นี้จะตัดสินใจยังไม่ได้เลย ครั้งหน้ามันจะต้องมีปัญหานู้นปัญหานี้ปัญหานั้นขึ้นมาแน่ๆเลยอะแบบนี้ค่ะเป็นการจินตนาการเป็นการมโนแทนที่จะจำกัดค่ะ ความคิดอยู่ในวงจำกัด จำกัดเรื่องที่เราคิดอยู่แค่นั้น แล้วก็หาทางที่จะสงบตัวเอง แต่ไม่ค่ะ มันจะยิ่งขยายวงนะคะ สร้างเรื่องค่ะ ให้แผ่ขยายไปเรื่อยเลย อันนี้เป็นสัญญาณเตือนแล้วค่ะว่าเรากำลังเริ่มก้าวเข้าไปสู่อาการของการคิดมากมากขึ้นทุกที ข้อที่3นะคะเราจะคิดซ้ำๆค่ะว่าจะเกิดสถานการณ์แย่ๆ เช่นเดียวกับสิ่งที่เจอมาในอดีตค่ะ กับเหตุการณ์ในอนาคต เช่นนะคะ ณ วันนี้เราอาจจะเป็นคนที่เดินแล้วสะดุดบ่อย อาจจะเกิดอาการขาแพลง ชีวิตนั้นอาจจะเกิดขาแพลงมาแล้ว 2-3 รอบนะคะ เสร็จแล้วเราจะเริ่มคิดแล้วค่ะว่า เนี่ยเดี๋ยวฉันเดินฉันต้องสะดุดอีกแน่เลย เดี๋ยวฉันเดินนะ ฉันจะต้องมีการขาพลิกอีกแน่เลย มันจะมีการคิดค่ะกับสถานการณ์แย่ๆแบบนี้ขึ้นมา แล้วเวลาไปที่ไหน เวลาไปสถานที่ที่ใหม่ค่ะ มันจะมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาอีกว่าสงสัยนะ เดี๋ยวฉันต้องขาแพลงอีกแน่เลย มันเป็นการคิดซ้ำๆนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็จะคิดซ้ำๆกับตัวเองนะคะว่า เนี่ยฉันมีความรักนะ เดี๋ยวยังไงนะก็ต้องเลิกอีกแน่เลย ฉันรักนะสุดท้ายแล้วมันก็อยู่กันไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันต้องเลิกอีกแน่เลย เดี๋ยวมันต้องเป็นแบบนี้อีกแน่เลย มันจะวนแต่สถานการณ์แย่ๆค่ะ เป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงในอดีตจริง แต่เราเองค่ะเหมือนกับหวงค่ะ สิ่งแย่ๆตรงนั้นหวงไว้ว่าเราไม่ยอมปล่อยมันไปค่ะ อนาคตกับคนใหม่กับเรื่องใหม่กับสถานที่ใหม่ มันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ เรียกว่าถ้าเราเดินสถานที่ใหม่ เราจะขาแพลงหรือไม่แพลงก็ได้ ขึ้นกับว่าเราจะระวังตัวแค่ไหน แต่มันเหมือนกับความคิดของเราเตรียมไปก่อนล่วงหน้าแล้ว บอกไปก่อนล่วงหน้าแล้วค่ะ มันก็เหมือนกับเป็นการสร้างนะคะ สภาพการไว้ก่อนแล้ว และตรงนี้มันเหมือนกับเขาเรียกว่าเป็นการเทรนค่ะ หรือการบ่มเพาะตัวของจิตใต้สำนึกของเราว่า เดี๋ยวมันต้องเกิดแน่เลย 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 แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริง นั่นแหละค่ะ เราก็ยิ่งย้ำเห็นไหม ฉันบอกแล้วว่ามันต้องเกิด เห็นไหมล่ะ เพราะฉะนั้นความคิดลบๆแบบนี้เนี่ย มันก็จะเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ กับเรื่องร้ายๆ เรื่องที่ไม่ดี เราอาจจะกังวลนะคะว่าเดี๋ยวต้องไม่ทันแน่เลย มันก็จะเกิดความรู้สึกว่าทำให้เราหลุกหลิกนะคะ แล้วก็ทำให้เรานั้นนะคะ รน อาการรนของเราก็จะหยิบนู่นลืมนี่หยิบนั่นลืมนู่น ตรงนี้ค่ะ มันก็ยิ่งทำให้เรานั้นเสียเวลาค่ะ ไปมากขึ้น ซึ่งพอเสียเวลามากขึ้น ก็ยิ่งไปซ้ำว่าเห็นไหม มันต้องไม่ทันเวลาแน่เลย เนี่ยเราเป็นคนไม่ตรงต่อเวลา เนี่ยเดี๋ยวเขาต้องว่าเราแน่เลย อันนี้ค่ะคือการคิดซ้ำๆในสถานการณ์ที่อาจจะเคยเกิดขึ้นจริง แล้วเราก็คิดว่าสถานการณ์แย่ๆนั้นมันต้องมีอีก เกิดขึ้นอีก แล้วก็ย้ำแบบเดิมทุกๆครั้งในเรื่องเดิมทุกๆครั้ง แบบที่4ค่ะ เราจะเสียเวลากับการคิดเรื่องลบๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอดีตหรือเรื่องอนาคตค่ะ เวลาว่างๆขึ้นมานะคะ เราก็เริ่มเอาเรื่องนี้ผุดขึ้นมาในหัวขึ้นมาคิดอีกแล้ว อยู่ๆมันก็แวบขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติ และเราก็ไม่ได้สลัดมันออกนะคะ หรือว่าเราก็ไม่รู้ตัวเลยค่ะ ว่ามันมีความคิดนี้ขึ้นมา เรายอมนะคะ ที่จะให้ความคิดเหล่านี้เนี่ยเข้ามาอยู่ในหัวสมองเราตลอดเลย หรือค่ะช่วงนอนค่ะ กำลังจะหลับแล้ว ซึ่งช่วงเวลาพักผ่อนน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดแล้วนะคะ ที่เราได้พัก ที่เราได้ผ่อนตัว ให้หัวสมองนั้นไม่ต้องคิดอะไร แต่คนที่คิดมากค่ะ ช่วงเวลาก่อนนอนค่ะ จะเก็บเรื่องราวทุกอย่างมาคิด เพราะว่าอะไร มันเป็นช่วงเวลาซึ่งเงียบ มันเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นเรื่องลบๆ เรื่องแย่ๆค่ะ มันจะถาโถมเข้ามา แล้วมันก็จะวนแบบนี้ค่ะ ทำให้เราเสียเวลาคิดนะคะ เสียเวลาแม้กระทั่งเสียเวลานอน เพราะบางครั้งพอคิดเรื่องแย่ๆ คิดมากไปเรื่อยๆ มันคิดวนหรือคิดมโน คิดฟุ้ง คิดเตลิดไปเรื่อยแล้วเนี่ย มันก็เลยทำให้เราเกิดอาการนอนไม่หลับเกิดขึ้นได้นะคะ แบบที่5ค่ะ สังเกตอารมณ์เรานะคะว่าอารมณ์ของเรานั้นเริ่มไม่นิ่งหรือเปล่า เริ่มหงุดหงิดง่ายไหม เริ่มรู้สึกกลัวง่ายขึ้นไหม กังวลใจง่ายขึ้นหรือเปล่า รู้สึกผิดบ่อยขึ้นไหม รู้สึกแย่ รู้สึกละอายใจ เป็นความรู้สึกลบๆอะค่ะ ที่มันกระตุ้นตัวเองเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากน้อยแค่ไหนคะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอารมณ์แย่ๆเหล่านี้นะคะ ที่ทำให้เรารู้สึกเราไม่นิ่ง เราไม่กล้าสบตาคนอื่นเลย เกรงว่าเดี๋ยวเขาจะคิดอะไร เดี๋ยวเขาจะอะไรกับเราหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะว่าเราหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะตำหนิเราหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราไม่ได้เรื่องหรือเปล่า ความคิดแบบนี้ค่ะ ถ้ามันผุดขึ้นมาบ่อยๆค่ะ มันจะทำให้เราเริ่มควบคุมตัวเองได้ยากลำบากแล้วค่ะ และความรู้สึกนี้ค่ะ มันจะบั่นทอนจิตใจของเรา หรือบั่นทอนการทำงานของสมองของเรา ที่จะคิดต่ออย่างมุ่งมั่น หรือคิดในเชิงของการหาทางออกของการแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นถ้าอารมณ์เริ่มไม่นิ่ง เริ่มรู้สึกแย่ ตรงนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนอีกสัญญาณแล้วนะคะ สัญญาณที่ 6 ค่ะ ความคิดค่ะของเรานั้นวนเวียนจนทำให้เราขาดสมาธิในการทำงานอื่นๆ ที่เราควรจะทำในเวลานั้นๆค่ะ เช่นณตอนนี้เราต้องมีสมาธิอยู่กับการฟัง อยู่กับการทำงาน อยู่กับการทำกิจกรรมนะคะ แต่ปรากฏว่าแป๊บๆความคิดสติของเราหลุด เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะของการบอกว่าเราทำไม่ได้หรอก เราคง ทำได้ไม่ดีหรอก ความคิดมันจะทำให้เราขาดสมาธิค่ะ เพราะมันเหมือนกับแหย่เข้ามา หรือว่ามันจะมีความคิดที่มันขัดเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลย ก็เลยทำให้เราวนเวียนกับความคิดมากตรงนั้นไปได้นะคะ อย่างที่7ค่ะ แม้ว่าจะมีแนวโน้มในการแก้ไขปัญหานะคะ หรือว่าเหตุผลมารองรับว่าอย่าคิดมากเลย เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะแก้ไปได้ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันจะมีคนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยเราได้ ก็เดี๋ยวเราจะมีประชุมแล้วไง แต่คนที่คิดมากนะคะ จะมีอาการคืออดคิดไม่ได้ค่ะว่าจริงหรอ แล้วเกิดการประชุมนั้นมันแก้ไม่ได้ล่ะ จริงหรอ แล้วเกิดที่ปรึกษาเขาไม่มาในวันนั้นล่ะ จริงหรอ แล้วถ้าเกิดมันจะมีลักษณะของการหาเหตุผลหรือหาเงื่อนไขค่ะ ที่ทำให้เรานั้นเกิดความจนตรอกค่ะ หรือเกิดการจนมุมขึ้น ง่ายๆเลยค่ะ เป็นลักษณะของความคิดมากนั้นจะสร้างให้เรานำให้เราไปสู่ปัญหา ไม่ได้หาทางเลือกหรือหาทางออกให้กับตัวเองแต่อย่างไรนะคะ และสุดท้ายเลยนะคะ เราไม่สามารถจะหยุดความคิดที่วนเวียนนั้นได้ค่ะ แล้วก็เมื่อพยายามคิดเปลี่ยนเรื่องนะคะ เราก็เหมือนกับว่าเราเองเนี่ยจะพาตัวเราค่ะ กลับมาคิดในเรื่องเดิม เรียกว่าเราไม่สามารถกำกับตัวเองได้เลย เราจะไม่ยอมให้ตัวเองนั้นโดดออกนะคะ หรือเคลื่อนตัวออกจากเรื่องนั้นๆได้อะค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะเป็นสัญญาณเตือนค่ะที่บ่งบอกว่าเรานั้นมีอาการคิดมากแล้ว เรานั้นจมอยู่ในความคิดวนเวียนนะคะ ของความคิดมากแล้วนะคะ ในคลิปหน้าค่ะ จะชวนมาคิดนะคะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเราอยากจะออกจากความคิดมาก และเปลี่ยนความคิดมากเนี่ยให้เป็นความคิดที่สามารถมีพลังขึ้นมาได้เนี่ยเราจะสามารถทำได้อย่างไรนะคะ เรียกว่าเปลี่ยนพลังลบเป็นด้านบวกได้ แล้วก็สามารถที่จะแก้ไขตัวเองได้นะคะ ใครที่มีอาการคิดมากค่ะ ติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ